ขวดน้
ครู่ยกมือไหวมาพ่อเด้อไปยืนอยู่หน้าโรงเรียนนี่บ่เนี่ยเฮ็ดโซโลเซเลอยู่หน้าโรงเรียนบ่เนี่ยเด็กน้อยยกมือไหวอาจารย์สวัสดีค่ะ
ไปเขาไม่ให้ใส่ไปโรงเรียนนะน่ะ
ใส่ไปรถ
เอาออก
มันค่อยงาม
ไม่เขาไม่ได้ให้ใส่ไปตัวเอง
อนุบาลเด็กโข่งครับ
ไม่ไม่ได้
นี่ครับปสองครึ่ง
หืม
ความรู้ความรู้ปหนึ่งครึ่งบ่ได้ว่าหนาอันนี้ปสี่ครับปสี่ครับเบิ่งครับ ตัวใหญ่อ้ามตามปานสร้าง อ่าปห้านี่คาดว่าสิใช้รถเครนแล้วมาลากไป อ๋อใหญ่เฮาอีหลีวะ พุ่นน่ะมึงเอาไว้ไกลๆด้วย ยืนตรง ทั้งหมดแถวตรง ซ้ายหัน ซ้ายขวาหัน นั่นหลงเนาะโอ้ย
ไม่ได้เข้าลูกเสือนานลืม
โอ้ พูดเลย
ำแต่ว่าคนนี้ได้เข้านะ
เหนียงพ่น
วันพยาวุธ
เหนียงพ่นแล้วนักเกือบแปดสิบแล้ว
ไปดูคนนี้
มานี่พยาวุธ
ปสาม โอ
แอนดูคน้นี้
โอ้โอเคครับสวัสดีครับเอ่อ House Family เก้าเก้าเก้าเปลี่ยนช่องมาเปลี่ยนชื่อช่องใหม่แล้วโทนี่อยู่ที่เฉยลูกนั่งลงนั่งลง House Family เก้าเก้าเก้าครับ เอ่อจะมาเล่าเรื่องเล่านะครับเด้อเปิดเทอมใหม่ครับในช่วงสถานการณ์โควิดบ่แปลง บ่ต้องหัวว่าท่านนี่ฮอดย่ำหัว อุ้ยบ่แม่นเป็นโควิดบ่ อยู่ซื่อกัน
ไม่ใช่ว่าไปติดโควิดอยู่
เดี๋ยวจะมาบอกเออ
ห้องค้างหรือเปล่า
เดี๋ยวจะเล่าเรื่องราวเปิดเทอมใหม่นะครับ นี่นะครับคือตัวเขาใหญ่มากครับ เขาเรียกว่าอนุบาลเด็กโข่ง เห็นปะ แม่นดิบ่ โอ้กล้องก็งามโพดหน้าใสวันนี้อย่างเนาะสิวบ่มีจักเม็ดมึงดู
ไม่ใช่ จืย
ครับ คือผมไปส่งโรงเรียนเนาะเว้าเรื่องจริงให้ฟังเลย เอ่อไปส่งโรงเรียนบัดนี้ที่นี่ ครูครูบ่รู้เนาะเปิดเทอมใหม่เนาะครูใหม่ครูเก่าหลายเนาะ เอ่อครูใหม่มาสมัครงานใหม่ก็สิมาสอนนักเรียนใหม่เนาะ บัดที่นี่
เออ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 
ไม่ต้องกระโดดโอ้ยโอ้ยกระโดดทำไมเนี่ย
เครียดหักเลย
เออต่อต่อบัดที่นี่เอ่อผู้นี้ไปส่งเรียนใหม่ ครูกับนักเรียนใส่ชุดคือกันหมดเนี่ย ครูมาใหม่เนี่ยยกมือไหว้บัดเนี่ย
ดูอาการนี่มีเด็กน้อย
เอ่อแล้วก็เอ่อคือเด็กน้อยปหนึ่งปสองปสามเนาะเพิ่นอยู่ปสี่เนาะตอนนี้เนาะ
แต่ว่ากระเป๋าเป้หล่นลงไปถือไม่ไหว
บัดที่นี่ บัดที่นี่
ขวดน้ำ
ครูยกมือไหวมาพ่อเด้อไปยืนอยู่หน้าโรงเรียนนี่บ่เนี่ยเฮ็ดโซโลเซเลอยู่หน้าโรงเรียนบ่เนี่ยเด็กน้อยยกมือไหวอาจารย์สวัสดีค่ะ โอ้ยไอ้วันนี้วันที่เท่าไหร่เนี่ย
จัด
วันนี้วัน
ที่
ไม่
ที่สิบ
สิบ
มันไม่ใช่
เอ็ด
มันไม่ใช่
อ๋อ
มันเป็นอาจารย์
ครับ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 
อ่าโอเคโอเค
นั่งลงครับนั่ง
อาจารย์
รอที่นี่ เอาลืมซ้ำสิบพฤ
วันแรกที่เปิดเทอมอ่ะ
เออสิบ วันนี้วันที่สิบพฤศจิกาสองห้าหกสี่เนาะ คือวันแรกที่เปิดเทอมเนาะอันดับแรกก็คือตลกไปแล้วนะเอ่อวันนี้เราก็ตลกอีกครั้งหนึ่งครับคือ
<laughs>
เขาบอกว่า สิบหกนาฬิกาจุดศูนย์ศูนย์นให้รีบมารับ
เขาได้จะทำท่าโยนตังให้ดู
เมื่อวานนี้ผมไปรับ สิบห้าจุด ไปห้าสิบเนาะแม่นบ่
อ่ะ อะติง
สิบห้าจุดห้าสิบบัดที่นี่เพิ่นประชาตั้งประมาณห้านาทีเนาะงุดหงิดเฮ้ยต้องมาวันนี้เลย
เอ อ
ประมาณ สิบหกจุดศูนย์ศูนย์ จีมื้อนี้ลืมมื้อนี้
โอ้
สิบหกจุด สี่สิบเนาะยืนรับนักเรียนน้ำอยู่หน้าโรงเรียนเนาะ ยืนรับนักเรียนขี่รถไป
คนนี้
เด็กน้อยยกมือไหว้
คนนี้โยนตังสุดยอดเลย
โต ให้ว่าพ่อไปทำเมื่อไหร่มื้อนี้ ฮะมื้อนี้พ่อไปทำจังได๋ล่ะสิบหกจุดเออสิบหก
ข้าวหกโยน
สี่สิบเนาะ บัดที่นี่เด็กน้อยยกมือไหว้นี่แหละโรงเรียนเนาะบับบับอยู่นึกว่าอาจารย์เนาะโอ้นี่เลยครับเขาเรียกว่าอนุบาลเด็กโข่งครับ
เย้
เปียกหัวเปิดเทอมใหม่ โอ้บ่รู้เรื่องยืนอีโนอีนี่เนาะตัวใหญ่ดีเด้ น้ำหนักมันเงินร้อยแปดสิบกิโลแล้วบ่
ยัง
อ่ะอ่ะ
ยัง
โอ้แต่ว่านานี่ไปแล้วประมาณเก้าสิบกว่าปีแล้วนะ
โอ๊ย
มือใกล้กันเลยครับโอ้หน้าใสโอ้ยกล้องบ่
ไม่คนนี
เออพ่อพ่ออย่ามาทำป้าดิเดี๋ยวป้ากำลังถ่ายวิดีโออยู่ไงมานั่งลงี
้ ด จ้า
ไม่สวัสดีครับก่อนครับ
ฮัลโหลฮัลโหลวันเดย์
นะทำนี่
เยอะ
ไม่ไม่สวัสดีครับก่อน
สวัสดีค่ะ
ผมชื่อ
เด็กชายอัศดาวุลุโวศรี
อ่า นิกเนม
ยิด
อ้าวนี่อีกแล้ว ก็ต่อกันเลยครับอยากว่าน้ำเห็นกล่องบ่ได้
ดูคนนี้โยนตังให้ดู
ก็ประมาณนี้ครับ คือ
วันแรกที่เปิดเทอม
อืม
ครูเปิ้ลบอกว่าโอ้แป้ง
อืม อืม
ทำไมหนูถึงเงินเหียกวะ
ทำไมหนูถึงเอียงก่อวะทำไมหนูถึงเอียงก่อคืออะไร
คนนี้แปะ
ลืม ทำไมหนูถึงเงินเนี่ยก็จำไม่ได้เอาเป็นครูหน่อยว่าครูหน่อย
ไม่ทำไมหนูถึงตัวใหญ่จังถ้าไม่ใส่ชุดนักเรียนมาน่ะมันก็ไม่รู้เราเป็นนักเรียนน่ะมันก็เป็นครูนี่แหละ
เออแล้ววัน
เออเมื่อเมื่อที่สองมาน่ะ
แล้วเมื่อวันอังคาร
อืม
ให้ผม
อะไร
เมื่อวันอังคารครูหน่อยว่าว่าโอ้
เออ
ตา
โหครูก็คิดว่าครูเปิ้ลเดินไปเดินมาอยู่ห้อง
ข้าง ล่างข้างล่างข้างล่าง
เออ
แล้วมีครูอีกคู่หนึ่ง
ก็คือ เอาไว้ไงว่ามือที่สองน่ะพออยกมือไหว
จะจะตายแพ้